เรียนหมอไม่มีเวลาจริงไหมเดี๋ยวจะบอกความจริงที่เจอละกันให้ทุกคนแบบพิจารณาเอาเอง คือบางคนอาจจะรับได้บางคนอาจจะแบบเอ้ย ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยไม่มีใครบอกจิ๊บตอนเข้าหมอด้วยเผื่อใครกำลังจะตัดสินใจ คือรุ่นพี่อาจจะพูดแต่เรียนหนักเรียนหนักแต่ว่าไม่เคยลง detail ให้ฟังว่ามันหนักยังไง คือมารู้จริง ๆ ว่ามันหนักขนาดไหนตอนเข้ามาแล้วอะปี1ถึงปี3ยังไม่เท่าไหร่มันแค่เรียนเยอะ แต่ถ้าแบ่งเวลาได้อะมันก็จะอ่านหนังสือแล้วก็มีเวลาไปอย่างอื่นได้ใช่ปะ แต่ของจริงคือปี 4 ถึงปี 6 ปี 4 ปี 5 มันจะแบ่งเป็น ward minor กับ major ใช่ปะ minor จะมีความว่าเบากว่า major จะมีความว่าต้องมาลาวทุกวัน ก็คือข้อ 1 ราวเช้าราวเย็นทุกวัน อย่าง ward med อะราวตั้งแต่6โมงครึ่งถึง 11โมงกว่าเงี้ย แล้วก็คือตอนบ่ายก็เริ่มราวตั้งแต่บ่าย2ถึงบ่าย5คือแล้วแต่วันแต่มันก็จะประมาณ range ประมาณเนี้ย2คือมันไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วการไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์มาราวแบบนี้ทุกวันนะมัน burnout มากทุกคน ได้เจอพ่อแม่น้อยมากๆ แบบแทบไม่เจอเลย เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะยุ่งๆแล้วนึกออกปะว่าเสาร์อาทิตย์มันก็หมดไปกับการราวแล้วครึ่งวันมันก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นขนาดนั้นอะแล้วก็จะมีขึ้นเวรตั้งแต่เย็นน่ะถึง4ทุ่มอันนี้คือปี4ปี5แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปี6อะก็คือถึงเช้าไปเลยแล้วเสร็จแล้วก็ต้องมาราวต่อ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดวงคน ถ้าเกิดไม่ได้นอนก็ต้องมาราวต่ออย่างมีประสิทธิภาพให้ได้อะกำลังกังวลอยู่ว่าตัวเองจะใช้ชีวิตแบบอดนอนได้ไหม เพราะตอนนี้แค่ขนาดอยู่ปี5ที่มันนอนน้อยๆอะคือป่วยบ่อยมากป่วยบ่อยแบบชัดเจนอะแล้วก็ปิดเทอมอย่างมากก็จะได้ประมาณ 3 อาทิตย์ ในขณะที่เพื่อนคณะอื่นก็จะได้ประมาณ 3 เดือน ซึ่งมันต่างกันมากทุกคน เราเป็นช่วงวัยรุ่นใช่ปะเราก็จะมีความว่าอยากไปทำอย่างอื่น เช่นไป work and travel หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราอยากทำอะแต่ว่ามันจะขาดหายไป แล้วระหว่างวันมันก็จะมีพวกเคลียร์รายงาน เคลียร์งานกลุ่มอะไรอย่างนี้อีก ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะทุกคน ซึ่งมันก็แล้วแต่คนว่ารับได้ไหมแบบโอเคกับชีวิตประมาณนี้ไหม ถึงบางคนถ้ารู้สึกว่าอุ้ยมันก็พอจะ manage ได้ ถ้าใครชอบความท้าทายอยากแบบว่าใช้ชีวิตเป็นซูเปอร์ไซย่าอะไรอย่างเงี้ยแนะนำคณะแพทย์เลย จริงๆมันมี detail อะไรอีกเยอะ มันก็คงมีช่วงที่ว่างบ้างแหละ พวก minor ที่เห็นจิ๊บมานั่งแต่งหน้าทุกวันก็คือจิ๊บตื่นก่อนเวลาขึ้นประมาณแบบ15 นาทีนะจะได้มีเวลาแบบพูดไปเล่าไปอะไรเงี้ย ถ้ามีประสบการณ์อะไรเพิ่มก็จะมาเล่าอีก หรือว่าใครอยากรู้อะไรก็เมนไว้ก็ได้ น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง คือรู้สึกว่ามีอะไรต้องพูดอีก แต่ว่าก็นึกไม่ออกแหละ เดี๋ยวไว้มาเล่าเพิ่มนะคะ บ๊ายบาย